สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงนี้คุณตาวิถีไทย มีอะไรจะมานำเสนอหรือคุณตา นี่นี่ ทำไมมันเป็นอโกนิมา สีก็อยากมีใบก็อยากขาดขาดวินวินเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็มีสีแดงอยู่นิดๆหน่อยๆเนาะ อ่า Super Red หรือเปล่าคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า ถ้าเป็น Super Red นี่นี่กำลังจะออกดอกใบเออออกใบใหม่ สวยงามเพิ่นว่าราคากำลังฮิตติดชาร์ตต้นหนึ่งก็สองร้อย สามร้อยได้ อ่า Super Red หรือซุปเปอร์สีชมพูนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ เป็นแก้วกาญจนาเป็นอโกนิมาชนิดหนึ่งแต่มีสีสันสวยงามเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นที่ต้องการของคนที่รักอโกนิมาอ่า ป้าทิโท คักคักคักคุณตาวิถีไทย ได้มาจากไหนเพิ่นว่านี่ได้มาจากตลาดนัด ยายอันนึงเรามาขายโอ้ ยายต้นอันนี้คืองามแท้คือเหลือสองใบเพิ่นว่าเออโอ้มันถึกแดดแล้วว่ะถึกแดดก็เลยเหี่ยวนี่นี่มีใบนึงอีกแต่ว่ามันมันหักเด็กน้อยเห็ดหักเพิ่นว่าอ่ายายเอาไปตั้งไว้ในแดด แดดหลายก็เซ็ตเพิ่นนี่เนาะเด็กน้อยหลายกับมะลุงปุงพงเออเด็กน้อยนี่ทิ่มนั่นทิ่มนี่ใส่เนาะ อันนี้ต้องเอาไว้ ให้มันพ้นมือเด็กน้อยว่าง่ายๆไปแล้วก็อย่าอยู่ในแดด ถ้าอยู่ในแดดนี่มันสิไหม้เห็นบ่นี่เป็นรอยไหม้นี่นี่ อ่าต้องอยู่ในร่มรำไรสวยๆงามๆปลูกถึกแดดแน่ร่มแน่เนาะแล้วก็พ้นมือเด็กคือจริงๆกับต้นไม้ทุกชนิดแหละเนาะอย่าให้อยู่ใกล้มือเด็กน้อยนี่นี่เหมาะที่จะเอาไปปลูกไว้หน้าสำนักงาน อ่าหรือว่าหน้าบริษัทหรืออยู่ในกระถางเห็นบ่นี่งามๆผู้จัดการโรงแรมคือกัน เอาไปปลูกไว้ในกระถาง อยู่ในป้ายทางเข้าโรงแรมสวยงามอืม นายห้างทองก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย ให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองนี่นี่สีแดงๆงามๆนะหรือออกสีชมพู คุณครูก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี อ่าแล้วก็ฝึก นี่การใช้อ่าข้อมือตวัดวาดระบายสีงามๆนิสิตนักศึกษาอาจารย์ <coughs> ก็จะเอาไปวิเคราะห์วิจัยสืบเสาะค้นหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นอันนี้นะอโกนิมา อ่าที่มีชื่อว่าแก้วกาญจนาหรือ Super Red Super สีชมพูอะไรที่เขาว่ากันนี่แหละเนาะก็ตั้งตั้งชื่อไปนานาต่างๆนานาบางคนไปอยู่พื้นถิ่นนั่นก็ตั้งชื่อว่าอันนี้บางคนมาอยู่พื้นถิ่นนี้ก็ตั้งชื่ออันนี้ตามตามกันมาเนาะท่านผู้ชม อ่า ป้าทิโท คัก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  เอาละสำหรับมื้อนี้เอาสิ่งสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมดูอโกนิมาแก้วกาญจนาสีชมพูต้นนี้เนาะ สมาชิกใหม่ใบนี้ก็อยากขาดแต่ก็ยังคงเขาความสวยงาม แต่ก็บ่เป็นอย่างเดียวเขาก็สิเกิดสมาชิกใหม่ขึ้นเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าเอาไว้พบกันโอกาสต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล <coughs> ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คืออโกนิมา แก้วกาญจนา ไม้มงคลครับท่านผู้ชม